หาเห็ดมาพ้อกันครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับ พาพี่พาน้องเพิ่นมาเบิ่งกินเห็ดภูเวียงคือเก่าแล้วครับ
มานั่งกินข้าวนี่ก่อนพี่น้อง
<laughs> กินข้าวกัน เพิ่นอยากกินข้าว กินข้าวติ กินข้าวเช้า กินข้าวป่า
กินข้าวภูเขา
กินข้าวภูเขาเด้อพี่น้อง
เขาได้ครับ
จะมันหนัก ดอกอันนี้ก็บ่เอาทิ้งนี่ เอามาหยัง ลาเอามาอยู่กับมาอีกเลย ข้าวได้พอ น้ำกับข้าว
ข้าว
กินข้าวก่อนลงมือจ้า
กำลังกินข้าวครับ กินข้าวป่า กินข้าวป่า นี่หน่อไม้ครับ หน่อไม้ มื้อนี้บ่ได้เอาหลายดอกหน่อไม้ นี่กำลังออกหลาย หน่อไม้ไปต้มนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ
อ๋อ คือมากินนำกันพี่น้อง หมูปิ้งเด้อ
กินข้าวป่าแต่ว่ามีหมูปิ้ง
กินข้าวป่าหมูปิ้ง กินแบบง่ายๆครับนี่ โต๊ะกินข้าว โต๊ะรับประทานอาหาร
มันเป็นหัวเต่า
ธรรมชาติ
โต๊ะธรรมชาติครับ
มันเป็นเต่า
ยินเสียงหมู่เพิ่นกำลังขึ้นมาคือกัน
กำลังขึ้นมากันนี่
กำลังขึ้นมาคือกัน เจอเห็ดหรือยัง
ได้แล้ว มานี่เด้อ
พอแล้วบ่พี่น้อง เอาเนี่ยครับ ไหนเห็ดอะ
เนี่ย คุณแม่เลยบ่
โอ้ นี่
เป็นงามงาม
เริ่มได้ตุ่มนึงแล้วครับนี่
งามแท้พี่น้องเอ้ย ดอกแรกได้บ่เนี่ย ดอกแรกให้มันจ้า เห็ดไข่ให้หยัง
หน้างัว หน้างัว เอ้า อันนี้เห็ดกระด้างติ เห็นบ่เนี่ย เห็ดกระด้าง <laughs> อ้าว ได้เห็ดกระด้างเฉยวะ เห็ดกระด้างละ เห็ดกระด้างเกิดอยู่ต้นไม้แห้ง เอานี่ ตัวนี้เหี่ยวไปแล้ว แห้ง เห็ดเลย ได้เห็ดกระด้าง ฉันได้เห็ดกระด้างกับเห็ด อันนี้ดอกนึง เอ้า
นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเหี่ยวแล้ว
เห็ดกระด้างแล้วนะ ไป เอานี่ได้ดอกนึงอ่ะ นี่ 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 เอานี่ เอานี่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เร็ว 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 นี่ดอกนึงอ่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ออกอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับ ก็พอได้อยู่ ไปเรื่อยๆ พ่อมองเห็นแล้วครับ เห็ดแดง เห็ดแดง มาดูเห็ดแดง นี่ นี่ครับ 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 โอ้โห นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ นี่ก็แม่น พุ่นนี่ก็แม่น น่าจะเป็นเห็ดไข่บ่ครับ เห็ดไข่ นี่ครับนี่ นี่ เก็บเอาไหม นี่ครับนี่ ดอกหนึ่ง ครับ ตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็มี พี่น้อง นี่ครับ โอ้ เห็ดแดงครับ เห็ดแดง นี่ครับพี่ นี่ดอกใหญ่ๆ เลยครับพี่ พี่ นี่ครับ โอ้ นี่ กิ้งกือกำลังกิน นี่ไง เห็นไหม ดอกหนึ่ง นี่ก็ข้างบนนี่สอง สองดอก สองดอก นี่ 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 ฝั่งนี้ก็มี ใต้ก้อนหินน่ะ ใต้ก้อนหินนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นั่น นี่ไง ดอกหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่นำโขดหินครับ เออ สองดอก เอาข้างล่าง ข้างล่างเอายัง เออ อันนั้นเห็ดอะไรนะ เห็ดหน่อไม้เหรอ ฝุ่นกอไผ่ฝุ่น
ไม่รู้
เห็ดหยังวะ
มันปู
ไหน นี่นะ โอ้ หน่อไม้ครับพี่น้อง อ้า หน่อบักไงพี่ โอ้ หน่อใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่งโลดพี่น้อง
เห็ดเน่าจ้ะ
เห็ดหยังเนี่ย เห็ดระโงกติ
บ่รู้
<laughs> บ่แม่น
ไม่ว่าเห็ดหยังบ่รู้เปล่า
เห็ดกระด้าง เห็นอีกบ่
เห็ดมันปู
เดี๋ยวเอาหน่อไม้นี่โลดอ่ะ นี่ครับ หน่อไม้
น้ำไหม แล้วของน้ำ
เข้าห้องน้ำอ่ะ เข้าห้องน้ำบ่มีหรอกครับ เอาได้หน่อไม้แล้วครับพี่น้อง สองหน่อ มีอีกแล้วครับ มีอีกแล้วครับ โอ้โห เห็ดแดงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เคี้ยวใหม่มันพันอยู่
อ๋อ เคี้ยวใหม่มันพัน อ๋อ เอามาบ่พอน้องหวานนี่ นี่ นี่บ่ หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก มันอยู่ใต้โขดหินนี่แหละ
เห็ดหยัง
เห็ดหยังวะเนี่ย เห็ดแดง เอ้า โอ้ย หายไปเลย กิ้งกือกิน น่าจะมีอีกอยู่นี่ แถวนี้แหละ หาเบิ่งดีๆ เยอะเลย มันมีหลายดอกอยู่ครับ เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดสีแดง หาเบิ่ง หาเบิ่ง ได้เห็ดอะ โอ้ย
จำเพาะฉันนี่เรียกยากับยา
โอ้ โอ้ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง
เพราะว่าย่าเดินเร็วมาก
เห็ดไคร้ครับ นี่ ดอกไง ดอกไงเว้ย เห็ดไคร้ งัดก้อนหินออกมาเหรอ
เอาก็ได้นี่
นี่เลยครับ
ก็นั่นแหละที่ฉันเอามาใส่
เอ้า
สองดอก
ใส่ตั้งเยอะอะ
นี่ครับนี่ นี่ ท่อหนามัน
หอมมะกรูดแท้
นี่ โอ้ ดอกเป็นไงครับนี่ ไม่เคี้ยวครับ มันนี่ดอกน้อยครับพี่น้อง
เป็นตาฮัก
เป็นตาฮักปานนี่ ครับ
มันเห็ดน้อยมันนะ
แน่ โอ้โห แน่ ใช่ เอา บ่แม่น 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 บ่แม่นครับ ไป
ไปดีกว่า
มันก็มีหมู่ออกอยู่แถวนี้
แม่น มองนี่เริ่มมันแล้ว
นี่เริ่มมันแล้วติ นี่หมากเหลี่ยมครับ หมากเหลี่ยม เหลี่ยม
มานี่พาให้เบิ่ง
เออ พาให้เบิ่ง พี่น้อง เคยเห็นบ่หมากเหลี่ยม นี่ครับ เออ
มันน่าจะแก่แล้ว
ตัวนี้หน่วยหนึ่งอะ
อีกหน่วยหนึ่ง
ถ้าใส่พื้นที่เรียบๆได้ไหมน่ะ นี่ เออ นี่แหละ นั่น นี่นะครับพี่น้อง
นี่
นี่ โอ้ย <laughs> สวยงาม รูปร่างสวย รูปร่างสวยงามเลยครับ
เอาไม้จิ้มฟันมาแคะกินเด้อพี่น้อง
นี่ไม้จิ้มฟัน
กินอัน
เอามีด ขาวๆ ปลายมีดแคะด้วย เออ กินอันขาวๆมันนี่ มันเป็นแป้งครับพี่น้อง มันจะเป็นมันๆ นี่ครับ แซ่บ
แซ่บ แต่มีดินทราย
<laughs> อันนี้ดินทรายนะ เอาไป ไปไปนี่ ต่อไป <laughs> ระหว่างการลงครับ ลงภูเขา <laughs> ลงภูเขาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ปานใดครับ บ่ได้หลายปานใด เก็บเห็ด ก็ได้เนาะ แต่หน่อไม้ มันแล้งครับ หน่อไม้บ่ออกปานใดครับ โอ้ บ่แม่น เห็ดบ่ออกปานใด หน่อไม้ออกครับ กำลังหลายครับหน่อไม้ แต่ว่าเห็ด ฝนบ่ตกหลายมื้อ กำลังกลับครับ กำลังลง หาเห็ดมาพ้อกันครับ นี่ เห็นไหมเนี่ย
พุ่นเอาของ เห็ด ของย่านางพุ่นน่ะ ได้เยอะ
ได้เบิดทุกคนด้วยค่ะ
ว้า เปีย เปีย เห็ดครับ เห็ด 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 เนี่ย มันงาจนหาบ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ หาเห็ดมาพ้อกันมาเนี่ย มื้อนี้บ่ได้หลาย
บ่ได้ อันนั้นคันนั้นพ่อ
ไปบัดนี้ ปานนัดกันนะรถ
ไปหาไปใส่ปะน่ะ
ปานนัดกันนะรถ มื้อนี้มันบ่ได้
หาน้ำพุ่นไปฮอดอันพุ่นว่า
นี่ครับนี่ ระวังกัน ลงมาพ้อกัน
น้องไปมองอันพอน้ำพุ่นเจ้
เอา
โอ้ย แม่เห็ดมันออกพุ่นเจ้
โอ้ ส่ำนี้นะครับ จบคลิปไปส่ำนี้ครับ มื้อนี้บ่ได้ปานใด หมู่เพิ่นขึ้นไปอีกทางใหม่ได้หลายอยู่ก็เอา สวัสดีครับ
เอามื้อเช้านี่เขาว่ามันตันอยู่
โอ้ ตกหลุม